สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Bualuck หนึ่งห้าสี่ จะพาผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ รวมถึง เอฟ ซี ทั้งเก่าและใหม่ และผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในช่องนี้นะคะ วันนี้เราจะไปกันที่ตำนานเมืองสิงห์หรือเมืองสิงห์บุรีนะคะ ตำนานเมืองสิงห์หรือสิงห์บุรีนั้น จังหวัดสิงห์บุรีเป็นเมืองเก่าสร้างมานานประวัติการสร้างเมืองเป็นอย่างไรยังไม่ทราบชัด จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่าเมืองสิงห์บุรี เมืองอินทบุรี เมืองพรหมบุรี มีอยู่แล้วในสมัยก่อนสร้างกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าถึงเมืองสิงห์ถวายสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศสรานุวัติวงศ์ไว้ในสารสมเด็จว่าเมืองสิงห์บุรีเป็นเมืองใหญ่และเก่ามาก มีป้อมปราการ วัง วัดมหาธาตุ และของสำคัญคือ วัดพระนอนสิงหะใหญ่ยาวกว่าพระนอนองค์อื่นๆในเมืองไทย เมืองสิงห์บุรีเรียกชื่อต่างๆดังนี้ เมืองสิงหราชาธิราช เมืองสิงหราชา เป็นเมืองตั้งอยู่ริมแม่น้ำจักรสิงห์ อันเป็นลำน้ำใหญ่ห่างแม่น้ำเจ้าพระยาสองร้อยเส้น เพราะแม่น้ำจักรสิงห์ ตื้นเขิน เมืองสิงห์จึงกลายเป็นเมืองอยู่ลี้ลับหรือลับลี้นะคะ นอกเหนือหลักฐานทางประวัติศาสตร์แล้วยังมีประวัติการ สร้างเมืองสิงห์บุรีตามตำนานหรือนิยายปรัมปราซึ่งกล่าวโดยสรุปได้ดังนี้ นิยายปรัมปราเกี่ยวกับการสร้างเมืองสิงห์บุรี มีการเล่าสืบต่อกันมาว่าผู้สร้างเมืองสิงห์บุรีคือพระเจ้าสิงห์พาหุ ซึ่งชื่อนี้ไปคล้ายกับสิงหพาหุกุมาร ในพงศาวดารลังกาที่ปรากฏอยู่ในหนังสือว่าในสมัยพุทธกาลมีกษัตริย์องค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าวังคราช มีเมืองวัง นครเป็นราชธานี ต่อมาได้อภิเษกสมรสกับนางสุปา ซึ่งเป็นพระธิดาของพระเจ้ากะลิงคราช ต่อมานางสุปาได้ถูกขับไล่ออกจากเมือง เพราะ มากด้วยตัณหาจึงเที่ยวซัดเซพเนจรไปยังที่ต่างๆ และได้พระยา ราชสีห์เป็นสามี มีบุตรชื่อสีหพาหุ เมื่อเติบใหญ่จึงได้พามารดาหนีพระยาราชสีห์กลับมาอยู่กับมนุษย์ พระยาราชสีห์ผู้เป็นพ่อมีความอาลัยรัก จึงได้ออกติดตามและ เที่ยวขน เอ่อเที่ยวขบกินชาวเมืองวังนครล้มตายเป็นจำนวนมาก พระเจ้าวังคราชจึงประกาศหาบุคคลที่จะรับอาสาฆ่าราชสีห์ สีหพาหุกุมารได้รับอาสาและฆ่าพระยาราชสีห์สำเร็จ เพราะเหตุนี้จึงปรากฏนามต่อมาว่าสีหพาหุกุมาร หมายความว่ากุมารผู้ฆ่าราชสีห์ต่อมาพระเจ้าวังคราชสิ้นพระชนม์ไม่มีเชื้อพระวงศ์สืบราชสมบัติ ชาวเมืองวังนครจึงพร้อมใจถวายราชสมบัติ แก่สีหพาหุกุมาร สีหพาหุกุมารเมื่อรับราชสมบัติแล้วไม่ปรารถนาที่จะอยู่ในวังนคร จึงได้มอบให้อำมาตย์ซึ่งเป็นสามีใหม่ของมารดา ส่วนตนไปสร้างเมืองใหม่ชื่อว่าสีหบุรี ซึ่งคำว่าสีหะกับสิงห์เป็นคำเดียวกัน เป็นภาษาบาลี ส่วนสิงห์เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าราชสีห์สำหรับนิยายปรัมปราเรื่องนี้มีความสอดคล้องกับประวัติศาสตร์การสร้างพระนครจักรสีห์ ซึ่งกล่าวถึงสิงหพาหุผู้มีบิดาเป็นราชสีห์จึงได้ฆ่าพ่อของตน ภายหลังสำนึกบาปจึงได้สร้างพระนอนจักรสีห์เพื่อเป็นการชำระบาป หลังสร้างวัดพระนอนจักรสีห์แล้ว ได้ไปสร้างวัดสละบาปขึ้นอีกวัดหนึ่ง เพื่อเป็นการไถ่บาป เท่านั้นยังไม่พอ ยังไปได้สร้างวัดประชดขึ้นอีกหนึ่งวัด เพื่อเป็นการประชด เพราะเกรงว่าบาปยังไม่หมด ต่อมาเชื่อเอ่อประชดเอ่อต่อมาชื่อประชดเพี้ยนเป็นประโชดและประโชติการามในที่สุด นิยายปรัมปราเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเมืองสิงห์บุรีนี้ ยังมีอีกฉบับหนึ่งซึ่งออกมาในรูปแบบของนิทานพื้นบ้าน มีผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อๆกันมาดังนี้ว่า นานมาแล้วมีสิงห์ตนหนึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำเป็นสิงห์หนุ่มผู้มีพละกำลังมหาศาล สามารถแปลงร่างเป็นชายหนุ่มรูปงามได้ และมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนเช่นมนุษย์ทุกประการ วันหนึ่ง สิงห์ตนนี้ได้พบกับลูกสาวเศรษฐีเมืองชัยนาทแล้วเกิดความรักใคร่ในตัวของนาง จึงลักจึงลักพาลูกสาวเศรษฐีไปอยู่ในถ้ำของตน ซึ่งทั้งสองครองรักกันอย่างมีความสุขอยู่ภายในถ้ำนั้น จนกระทั่งลูกสาวเศรษฐีตั้งครรภ์และคลอดลูกชายออกมาเป็นมนุษย์ ชื่อว่าสิงหพาหุ พ่อสิงห์เลี้ยงดูสิงหพาหุด้วยความรักจนเติบใหญ่ ไม่ว่าสิงหพาหุจะไปแห่งหนใด พ่อสิงห์จะตามไปคุ้มครองดูแลลูกชายอย่างสม่ำเสมอ โดยที่สิงหพาหุไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า สิงห์นั้นเป็นพ่อของตน จนสิงหพาหุเติบโตเป็นหนุ่ม ด้วยความสงสัยจึงเข้าไปถามแม่ว่า พ่อของตนเป็นใคร ชื่ออะไร และตอนนี้อยู่ที่ไหน ในที่สุดสิงหพาหุก็รู้ความจริงจากแม่ว่า สิงห์ที่คอยติดตามดูแลคุ้มครองของตนเองมาตลอดคือพ่อของตนทำให้เขาเกิดความรู้สึกอับอายที่มีพ่อเป็นสัตว์เดรัจฉาน ทั้งโกรธแค้นและเกลียดชังสิงห์ผู้เป็นพ่อมากยิ่งนัก นับแต่นั้นสิงหพาหุก็เฝ้าครุ่นคิดหาหนทางที่จะกำจัดสิงห์ผู้เป็นพ่ออยู่ตลอดเวลา วันหนึ่ง สิงหพาหุก็ออกตามฆ่าพ่อสิงห์ ส่วนพ่อสิงห์ก็หนีไปทางเขตอำเภอบางระจันปัจจุบัน แล้วนำไม้มาดัดกั้นขวางทางไม่ให้ลูกตามมาทัน พื้นที่ตรงนั้นจึงเรียกว่าตำบลไม้ดัด แต่สิงหพาหุก็ผ่านมาได้ พ่อสิงห์ก็หนีต่อไปเรื่อยจนถึงต้นตำบลโพชนไก่ ที่นั่นมีบ่อนไก่ พ่อสิงห์ก็ไปยืนดูเขาตีไก่ พอลูกเข้ามาใกล้ก็หนีต่อไปอีก ที่ตรงนั้นจึงได้ชื่อว่าตำบลโพชนไก่ พ่อสิงห์ออกหนีลูกต่อไปจนไปเหยียบเอาหัวหอมของชาวบ้าน ที่มัดตากแดดเอาไว้กระจุยกระจายไปหมด ตรงนั้นจึงได้ชื่อว่าบ้านหอมกระจุย หลังจากนั้นพ่อสิงห์ก็หนีลูกไปเรื่อยๆจนเหนื่อยและหยุดพักรอลูก และลูกก็ตามมาทัน จึงเรียกตำบลนั้นว่าตำบลพักทัน พ่อสิงห์หนีลูกต่อไปอีกจนไปถึงบริเวณที่มีต้นโพ และพ่อสิงห์ก็ปีนต้นโพร้องตะโกนให้ลูกมาหา และก็ยอมให้ลูกฆ่า เพราะถ้าหนีอีกต่อไปลูกจะต้องเหนื่อย จึงร้องตะโกนให้ลูกมาฆ่าตนเสียให้ตาย ตรงนั้นจึงได้ชื่อว่าบ้านโพตะโกนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หลังจากที่สิงหพาหุได้ฆ่าพ่อสิงห์ตายแล้ว ก็เกิดอาการปวดศีรษะมาก จึงแล่ท้องพ่อเอาไส้มาพันศีรษะจึงหายปวด จากนั้นก็กลับบ้านพระนอนซึ่งเป็นเมืองของแม่ ฝ่ายแม่เมื่อรู้ว่าสิงห์ผู้เป็นสามีเสียชีวิต ด้วยน้ำมือของสิงหพาหุลูกชาย นางก็ร้องไห้คร่ำครวญกล่าวกับลูกด้วยเสียงสะอื้นว่า เวรกรรมใดหนอทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ เหตุใดลูกจึงฆ่าพ่อของเจ้าได้ เขาเป็นผู้ให้ชีวิตแก่ลูก เลี้ยงดูลูกมาด้วยความรัก ลูกทำอย่างนี้กับพ่อได้อย่างไร ครั้นได้ยินเสียงคำของแม่ สิงหพาหุก็สำนึกผิดในบาปมหันต์ที่ได้กระทำกับพ่อของตนดังนั้น เขาจึงนำศพของพ่อสิงห์ไปเผาที่โคกจันทร์ แล้วสร้างพระพุทธรูปเป็นพระนอนขึ้นองค์หนึ่ง กับถ้ำที่พ่อของตนเคยอาศัยอยู่ โดยนำเอาทองคำแท่งโตสามกำมือ ยาวหนึ่งเส้น เป็นแกนขององค์พระ และสร้างวัดขึ้นที่ต้นโพชื่อว่าวัดสระบาป ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาทำปิตุฆาต และด้วยความกลัวว่าบาปที่ได้กระทำไปนั้น จะร้ายแรงจนชดใช้ยังไม่หมด จึงสร้างวัดขึ้นอีกหนึ่งวัดคือ วัดประชดหรือวัดประโชดนั่นเอง ทั้งนี้เพื่อไถ่บาปและอุทิศส่วนกุศลให้พ่อสิงห์ผู้จากไป ตำนานวัดพระนอนจักรีศรีเป็นตำนานเล่าขานเกี่ยวกับการสร้างหลวงพ่อพระนอนจักรีศรีพระนอนที่สิงหพาอุสร้างทับถ้ำของพ่อสิงห์เรียกว่าหลวงพ่อพระนอนจักรีศรีพระพุทธรูปปางไสยาสน์เทศนาปาฏิหาริย์แก่อสุรินทราหูผู้เป็นยักษ์เพื่อลดทิฏฐิของอสุรินทราหูที่ถือว่าตนนั้นมีร่างกายใหญ่โตกว่ามนุษย์ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงเนรมิตร่างกายให้ใหญ่กว่ายักษ์อสุรินทราหูหลวงพ่อพระนอนจักรีศรีเป็นพระพุทธรูปลักษณะแบบสุโขทัยมีขนาดใหญ่และมีความกว้างถึง สี่สิบเจ็ดจุดสี่สิบ เมตรยาวหนึ่งเส้นสามวาสองศอกหนึ่งคืบเจ็ดนิ้วพระเศียรหันไปทางทิศตะวันออกพระพักตร์หันไปทางทิศเหนือพระกรขวายื่นไปด้านหน้าไม่งอพระกรขึ้นรับพระเศียรเหมือนแบบไทยประดิษฐานอยู่ภายในวัดพระนอนจักรีศรีวรวิหารตำบลจักรีศรีอำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรีห่างจากตัวเมืองสิงห์บุรีประมาณห้ากิโลเมตรนั่นก็เป็นเรื่องราวตำนานของเมืองสิงห์หรือเมืองจังหวัดสิงห์บุรีนั่นเองนะคะก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมช่องเอ่อ Bualuck หนึ่งห้าสี่ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ